สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาหาวัตถุดิบไปเฮ็ดเมนูนะครับ เดี๋ยวเฮามาสอนตามคลองธรรมชาติที่ทุ่งกุลานะครับผม นี่สิได้เป็นแบบปลาซิวปลาขาวน้อยครับผม นี่ครับ เป็นทุ่งกุลายังสมบูรณ์คือเก่าครับผม ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นปลาร่วมที่เฮาได้ครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูหมกปลาขาวน้อยแบบหมกย่างนะครับ ครับ ได้มาเฮาก็มาเลือกมาทำความสะอาดแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงครับผม โดยโขลกพริกกับหอมหัวแดงครับ โขลกพอหยาบๆ ครับผม เฮาก็เอาพริกกับหอมหัวแดงผสมเข้าไปกับปลาขาวแล้วก็ใบแมงลักนะครับ อันนี้เป็นวิธีหมกแบบโบราณ สูตรโบราณครับผม ผสมนี่ แล้วก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยนะครับ ใส่ตามด้วยใบแมงลักครับผม คนให้เข้ากันครับผม ส่วนผสมก็มีเกลือ น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส เครื่องปรุงตามธรรมดาครับผม คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ เฮาก็เตรียมใบตองครับผม เพื่อจะมาห่อไปหมก นี่ครับ ใบตองนี่ผ่านการลนไฟมาแล้วนะครับ เพื่อสิบ่ให้มันเป็นใบตองแตกครับ พอใบตองลนไฟมันจะห่อได้ดี แล้วมันจะบ่แตกครับผม ใส่หมกพอประมาณครับ นี่ครับ ก็แบบห่อแบบง่ายๆ ครับผม เพราะว่าเฮาสิได้ใช้แบบหีบในการย่างอยู่ครับ นี่ครับ ห่อแล้วแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม เฮาย่างไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ย่างไปสักพักสีก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม จะมีกลิ่นหอมของใบตองแล้วก็กลิ่นหอมของใบแมงลัก แบบปลาสดๆ เครื่องปรุงที่เฮาผสมเข้าไปครับผม สุกเรียบร้อย มาเปิดเบิ่งครับผม หน้าตาสิออกมาประมาณใดครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เห็นขาวๆ นั่นคือมันสุกแล้วเด้อครับ เพราะว่าในการย่างนี่มันจะแบบย่างไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ จะสุกแบบดีเลยครับผม นี่ครับ ห่อหมกปลาขาวย่างครับผม เฮาสิใช้เป็นกุ้ง เป็นปลาซิว หรือว่าเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก ใช้แทนปลาขาวได้หมดเลยครับ สูตรเดียวกัน เฮ็ดแบบเดียวกันหมดเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับผม